One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอเค สวัสดีครับ มาพบกับจักก้า Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ มันจะมี boss 2ตัวนะครับที่ ยังไงดี เราควรจะต้องไปตีนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำ จะมี boss มังกรครับ boss มังกรนี่ เราจะต้องผ่าน quest หลักนะครับ quest หลักของไอตัวเวนติครับนะครับ quest มังกร พอผ่านปุ๊บเราก็จะมีลงเข้าไปท้าทาย dungeon ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆใคร ฆ่าผจญภัยสักเลเวล7เลเวล8เนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยมี quest ละ quest มันจะเริ่ม มันจะไม่ค่อยมีละมันจะมาอีกทีตอน3เลเวล นักผจญภัย30ครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ boss มันจะลงได้วันละ1ครั้งนะครับ boss จะมี boss มังกรกับ boss หมาป่าครับนี่ผมจะมาล่า boss มังกรให้ดู boss นี้ค่อนข้างจะ คือ มันจะมี จะว่ายากมันก็ไม่ยากนะครับ มันจะมีช่วงที่เราจะต้องระวังให้ดีเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรงนิดนึง นี่ครับเนี่ยเอาผ้าตกไปเลย ฮะ เนี่ยแต่ถ้าเราจับทางได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เท่าไหร่ตายไอ้เหี้ยตายเลย เริ่มมาก็ตายแล้ว นะครับ โอเคมาตั้งตัวใหม่ เมื่อกี้เบอร์ เราจะยิงก็ได้จะฟันก็ได้ครับ ถ้าจะฟันก็เนี่ยเข้าไปฟันที่เท้ามันก็จะเร็ว เนี่ยครับ แต่ระวังตกนะถ้าใช้ไป ถ้าเข้าไปฟัน เนี่ยมันก็จะขึ้นไปยิงตรงนี้ คือจริงๆแรกๆเราไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ครับแต่ผมมันติดไปแล้วแล้วก็เลยขึ้นมายิงบนหัวมัน ในวันที่หลังๆเราต้องยิงขึ้นมายิงเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ ก็คือไอ้ boss ตัวเนี้ยมันมีโอกาส drop artifact ระดับ5ดาวนะครับ artifact ระดับ5ดาวมันมีโอกาส drop boss ตัวนี้ จริงๆ boss ทุกตัวเลยครับแต่ว่า ผมเห็นจะมีไอ้ตัวนี้กับหมานะที่โอกาส drop จะเยอะหน่อย เพราะว่าการจะเปิดกล่องหลังจากค่ายตัวนี้ได้นะต้องใช้พระจันทร์เสี้ยวตั้ง60ครับ นี่ครับนี่ตอนนี้พื้นดินมันจะเริ่ม เป็นแบบมันจะเป็นพลังมังกรครับ ถ้าเราไปยืนแล้วเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆเราจะต้องบิน ค้างไว้เงี้ยแล้วก็ จังหวะที่มังกรมัน ทิ้งตัวลงมาครับเราถึงจะเข้าไปฟัน เนี่ยนะ ระวังระวังลงครับ นี่ครับเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆเราต้องนี่ แล้วก็บินอยู่เงี้ยเพราะถ้าเรายืนที่พื้นอ่ะเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆครับ ต้องคอยระวังถ้าเราบินอยู่ฝั่งเนี้ย เวลามังกรมันล้มแล้วมันจะทับเราไปดูนะนี่มันจะทับเรา มันจะหนีเราต้องระวัง ชิบหายตกอีกละ เอาตัวค้างอยู่ข้างล่างอีกนี่ครับ เราต้องไปยิงหัวมันครับ ไม่เสียเวลาไปเยอะเลยผม ระวังห้ามล้ม ตายตาย ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน อัดเข้าไปเลยครับอัดอาหารเข้าไปเลยครับ นี่ครับสับลงมา นี่ครับเลือดลด เฮ้ยเลือดจะลด สับเข้าไปสับเข้าไป สับไปลงมาแล้วเฮ้ยยัง ลงมาแล้วนี่ครับโดดลงไปครับ โอเคเปลี่ยนตัวแล้วก็ซอยให้ได้เลย ผมเล่นในมือถือครับค่อนข้างที่จะแบบ ปุ่มมัน การกดปุ่มมันจะลำบากหน่อย เฮ้ยเฉยอุ้ยเกือบตก เกือบตก โกรธแล้วมันโกรธแล้ว มังกรโกรธแล้วครับ พอเลเวลนักผจญภัยมัน27เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรทำเลยครับ ผมนี่วันๆต้องรอนะครับรอ ไอ้ พระจันทร์เสี้ยวครับแต่ได้ยินข่าวนะว่าตอนนี้มันกำลังจะอัปเดตเป็น 1.1 แล้วครับ ถ้าอัปเดตนี่ก็จะมีเมืองใหม่ก็น่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยครับ อ้าวตายอีกละ สาด แต่คนก็จะมา ตันอยู่ที่ตอนนอกจะไป30ครับ คือมันไม่เริ่มมันเริ่มไม่มีอะไรให้ทำเลยแบบ จะวิ่งเก็บ ไอ้ จีโน ไอ้พวกหินจีโนก็ขี้เกียจ แต่ผมก็เก็บไปเกิดหมดแล้วเลเวล7เลเวล8ละ บางที่มัน อยู่ในหลืบอยู่ในซอกนี่ก็ขี้เกียจหาเหมือนกัน เรียบร้อยครับนี่ครับ โอเค นี่ครับเนี่ยกล่องเนี่ยมันมีโอกาสได้ artifact ระดับ5ดาวแล้วครับ ไม่มีเลย ไม่ได้เลยมีแต่4ดาว ไปชมกันครับ artifact ระดับ4ดาว ความชำนาญธาตุเยี่ยมไปเลยแจ่มครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ออฟข้างล่างไม่เต็มครับออฟข้างล่างมีแค่2พลังชีวิตพลังป้องกัน ถ้าเป็นออฟพลังโจมตีนี่จะเยี่ยมมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพา ไปดู boss ใหม่กันต่อนะครับ โอเคนะครับ dungeon มันก็อยู่ข้างบนนี้ครับเราต้องผ่าน quest ไอตัวไอเวนตีอะไรผมจำชื่อ quest ไม่ได้ละ อะไรมันเกี่ยวกับสายลมอะไรเนี่ยแล้วก็นี่ครับ boss หมาอยู่ตรงนี้ครับ boss หมาก็ เนี่ยครับทำ quest มาเรื่อยๆก็จะเจอเหมือนกัน เจอของ quest ไอเวนไอ จำไม่ได้น่าจะเป็น นี่ครับเรื่องนี้ขึ้นเขา นี่ครับ พอเราขึ้นมาถึงบนมันจะเป็นแบบเวิ้งเข้าไปครับ เข้ามาที่ผมก็เคยลงนะครับแต่ว่า ตอนนี้พอเราขึ้นมาเนี่ยพอผมขึ้นมาโลก 2เนี่ยมันเหมือนจะ มันก็ เหมือนมอนมันจะเก่งขึ้นนะครับ พอเราขึ้นมาโลก2เนี่ย โลก2จะขึ้นได้ตอน หรือนักผจญภัย25นะครับ แล้วเราก็ไปทำการปลดล็อก ที่ในเมือง ไม่ใช่ปลดล็อกไปเลื่อนขั้นครับเลื่อนขั้นขึ้นมา นี่ครับนี่ ค่าความชำนาญธาตุ170ครับผม นี่ให้ดู โอเคนี่ครับนี่คือตัว damage หลักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะบินลงไปลุยกันเลยครับ นี่ครับนี่เราไปกดที่ดาบครับ ผมชอบตอนมันออกมาครับเจ๋งครับตัวนี้ ออกมาได้แบบเท่ๆอ่ะ นี่เป็นไง อารมณ์ผมนี่แบบเหมือน แบบ โซโทริโกะเลยครับ ทำล่าวัตถุดิบทำอาหาร <laughs> ยิงเข้าไปก่อนนะ1ดอก700ครับ มันไม่ค่อยจะ สำหรับผม ไม่ค่อยจะไม่เท่าไหร่นะครับมันง่ายๆครับตัวนี้ คือมันช้า ตัวนี้มัน เป็น boss ที่ช้ามันอ่านทางออก เท่จังหมานี่ เอาไปสัตว์คีได้ไหมเนี่ย เอาไปสัตว์คีได้นี่โหจะเท่มากเลย ผมจะพยายามจะทำ overload ครับ ปัง2 2แต่ ค่าความ ชำนาญธาตุเนี่ยถ้าเราทำ overload เนี่ยมัน damage จะไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราทำระเหยพวกอะไรเงี้ย damage จะเพิ่มไปอีก 95% เลยนะครับ overload นี่จะแพร่ให้ 45% ครับ แต่พวกระเหยพวกแบบนำพา นำไฟฟ้าอะไรถ้าเราทำให้มันเกิดขึ้นได้มันจะ บวก damage อีก 95% ครับถือว่าเยอะมากครับ ผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์นี้มันจะขึ้นตาม ค่าชำนาญธาตุหรือเปล่าครับแต่น่าจะใช่นะครับถ้าชำนาญธาตุเยอะ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นอีก นี่ครับ เอาสอง ไม่โดน 4,400ครับ 4,100นี่ครับจบไป ร้อย โอเคมาลุ้นนะครับจะได้อะไร ขอให้5ดาวสักอันเถอะ ไม่ฮะ4ดาว 4ดาวครับ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ นะครับฝากให้เพื่อนที่ไม่มีอะไรทำนะครับในวัน ที่เราไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ จะลงไอ้ ดันไล่ระดับก็ไม่ไหวนะครับอันเนี้ยฮีโร่ไอ้เซตผมเนี่ยไม่ไหว ลงไม่ได้ถึงแค่ชั้น5ครับ ไปจบที่ชั้น5โอเคไงคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่ครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ แล้วถ้าคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆโดนๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้อีกครับโอเคขอบคุณครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย ฝากกดซับกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณครับ